โอ้โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
โอ้
ว้าวว้าวว้าวไปแล้ว กราบสวัสดีมิตรรักแฟนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง TinnapatChannel และตอนนี้คุณอยู่ในรายการ บักจ๋อง อี พี สอง และสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะมาทำการ จับปลานะครับซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะสูบสระอยู่ เห็นไหมดูด้านหลังนี่ นี่ เราก็กำลังจะทำการสูบสระจับปลานะครับทุกคน ที่เราจับนี่เราไม่ได้มาจับมากินนะจับกินนิดนึงนะเราก็จะ เราก็จะจับจากสระนี้แล้วก็ไปปล่อยอีกสระนู้นนะครับทุกคนโอเค จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยเฮ้ยดูดูอุ้ยปลาใหญ่กำลังขึ้นไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาดีกว่าไป เออทุกคนเห็นปลาไหมครับดูดูตัวใหญ่มาก อ่า อ่าดูดูเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ดูดู โอ้ ตัวแบบใหญ่เลยโอ้ดูดูโอ้ ตัวใหญ่มากเลยนั่นโอ้ ขึ้นมาแล้วไป จับปลากัน ทุกคนครับเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเป็นปลาช่อนนะอยู่แถวนี้ดูดู จะหาให้ดู วาย อยู่ไหนวะอยู่แถวนี้อะทุกคนนี่ไงเจอแล้ว ปั๊บ เรียบร้อย ว้าวว้าว ว้าวไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะทำการเริ่มจับปลากันแล้วเออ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  เออ ดู ร้อนว่ะอยู่นะ เออแดดร้อน อยู่ไหนว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักเราก็ น่าจะจับปลากันนะทุกคน รอให้น้ำลดอีกแป๊บหนึ่ง กุ้งแบบไหวเออโอ้ กุ้งโอ้
เดี๋ยวเอฟสวิงอันนึงเอฟ
เออ
เด้สวิงอย่างนี้
ตอนนี้ครับเรากำลังจะเอาปลาคอใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ รอด้วยนะดูดูคุณพ่อ ดูพ่อจะเอาปลาคอใหญ่ขึ้นมาปลาช่อนปลาช่อน เหรอ เออ เออฮะ
เห็นวิธีทำรุดมือวะ
หมอ <laughs> โอ้โซเนี่ยโซเนี่ย โซดีมาความ โอ้ โอ้ยบึ้ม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 
ไอ้ยิกมันที่อย่าง
ว้าว
ถ่ายวิดีโอหน่อยยัง
ถ่ายวิดีโอ <laughs> ครับเราเข้ามา นั่งพักในร่มนะ รู้สึกว่ามันร้อนร้อนมากเลยครับตอนนี้มันเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงดู ด้านหลังนี่ พ่อกับแม่กำลังจะ ทำการ เก็บปลาแล้ว ยังเหลือปลาใหญ่อีกเยอะเลยนะครับทุกคนก็เมื่อวานก็เอาไปแล้วประมาณห้าสิบกว่าตัวนะก็ไม่ได้มาถ่ายนะทุกคน โอเคครับจะเป็นยังไงก็กล้องอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับไปดูสภาพหน้าตอนนี้โอ้หนาวส้มหลายพี่น้อง เออปลาคอทุกคนนี่มันมีปลาคอกันมาแล้วเออ ดูเออ นี่ละ ดูดูดูปลาคอ โอ้ปะนิน
ตาย
โอ้ยเว้ย แนวเหรอ
ห้อง ห้องเก็บปลาไปอันเดียว
เอาไปปล่อยน้ำเอาไปปล่อยน้ำ
ปลายังน่ะ
มึงเอาใส่ลิงนั่นไปลงไปโลด
เอาใส่ถังก็ได้มั้ง
ใส่ถังใส่ถังมันโพ่ยังดอก
เอาใส่ถังที่หลัง
โอ้ว่า
แต่จังว่าที่
กุ้งเยอะมากครับคุณดูแบบ ปลาซิวอีกเพีย
ติดเอฟสงสัยเราไปหน้า
บ่ติดแปลว่าเราอยู่หน้าละ
โอบลา
เอาอีกอยู่บ่ ก็พอนั่น
เอาไปดูกินสักหน่อย
อืมเดี๋ยวเสียแปะสะกิน
นี่วะ
มีแต่แปะสะ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับดู มีปิ้งปลาดุกอืมแบบนี้แซ่บ นี่แล้วก็ ยังก็อูปลาซิว มีอูปลาซิว เคยยังวะเอ็นอูปลาซิวเนี่ย ดูครับ หากินยากเด้อแนวนี้เด้อเออ นี่ครับวิธีกินที่มันแซ่บ ดู อืม อร่อยเกิน ดู ดูนะครับมีกุ้งด้วย
ผมอยากแห้ง
คำนี้มีกุ้งด้วย อืม สุดยอด ไปขอตัวไปกินก่อนหนึ่งสองสาม โอเคครับทุกคนดูสภาพผมตอนนี้ดิดู ก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของผมเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆแล้วก็ทำ อี พี ใหม่ให้บักจ๋องนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะครับบ๊ายบาย